มักผิดแดงพี่น้อง หัวชิ้นไข่ มะเขือคืน มีปลานิลเบาเฮียง ได้นี่ มะเขือ เท่าพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ซำนี้ ทำเป็นเฮาน่ะลายแต่ เวลาเฮาพับนะซำนี้ยังเหลือแต่ซำนี้
Lại ok là nó chọn tao sạc lưng này lẹ lẹ là con chọn đấy bữa nay mà lẹ ta chọn giàu mà ta ta chạy vét đâu ta giàu rùm như đâu đâu cũng vậy.
เรียบร้อยพี่น้องเริ่มบัดนี้นี่ ต้มปลานิลใส่กับ ผักนี่ผักตัวนี้แหละนี่ สบายดีพี่น้อง อันสบายดีเบิดสุขุสุคนมื้อนี้มาสอนป่าพี่น้อง ละอาหลายคนที่มันยังเบาเดือนที่บ่ปล่อยคลิป อ่ามีเวียกพี่น้องมีเวียกมีเวียกในตัวเองก็เลยเบาเดือนบ่ได้ออกป่าเจ็บหน้าอกพี่น้องเอ้ามื้อนี้ก็ไปสอนกุ้ง
บ่เห็นมีหยังเลย
อืม โตะเลย นี่
คือเรา ยินพยาย นี่นั่น
อืม เฮ็ดบดกะ บ่ได้อ่อน พอพอดีงามเลยพี่น้อง อืม
โอ้ยจาน
โอ้นี่ มีแต่เฮ็ดบดพี่น้อง
แน่คือจอน นี่กันนี่
ผักก็งามงามพี่น้องเอ้ยต้มนี่ หรือว่าแกงก็ได้ ต้มตำแจ่วปลาแดกชุดยอด
จากอาชีพนั้น ไม่รู้ อะไรเนี่ย ก็ยังแน่อยู่
นำก็ใส่เลยพี่น้อง ปลาซิว โอ้ปลาซิวงามเลย
จะพูดทาง เพิ่มความรักหลัง
ไปซ่อนกุ้งพี่น้อง ตำกับ ลาบเทา นี่ได้เลย <laughs>
อืม จะชายมาหมวกินด่าง
ลาบเทาใส่กับมะเขือคืนพี่น้อง มีกงเต้นมานำใส่ป้าคักเลย ป่าพี่น้องป่าป้อตัวนี่ บ่ได้มาแห่พี่น้องวางแห่ที่นี่คักเลย
หายเหนียกจ้ะ นี่ อยากวัน
นี่ อาหารตอนแรกเลยพี่น้องเอ้ย คักคักคักเอา รวมให้ตะเรียน
แม่ก็จัง <laughs> ออดลุงไหม
เอาเท่าพี่น้องมาเฮ็ดลาบตอนแรงมื้อนี้ ปนใส่กับปลาน้อยกุ้ง มะเขือคืน นี่กระปูกระปูพี่น้อง จับเอากระปู อู้คักคักคักนี่ ใส่กับลาบเทา
ทางเราแต่ปุ่นอ้อฮะ ใน หมอไผ่
งามงามงาม
นี่ตัวอำเภอไกลนี่ ตัว ตัวอดตัวยังมีบางทีนะฮะไปเลยเบิ่ม ตัวอดตัว
นี่แหละกุ้งพี่น้องเอ้ย คักคักอาหารตอนแรง
ให้เบอร์เกียหลัง บนนี่แกะบนนี่แล้วก็
มื้อนี้กะเฮาไปซ่อนกุ้งพี่น้องได้ปลา ได้ กุ้ง ได้หอยมื้อนี้กะไปกินข้าวอยู่เฮือนพี่น้อง มาคือคืนพี่น้อง อืม นี่ ปลานิ่นเบาเฮียงเพิ่นใดยังเป็นนี่ตัวนี้ไอ้ต้ม ต้มใส่กับผักนี่ ผักก็หลายๆเฮาได้นะ โอ้โธ่ นี่กุ้งเต้นเลย กุ้งเต้นตอนแรก มักผิดแดงพี่น้อง หัวชิ้นไข่ มะเขือคืน มีปลานิลเบาเฮียง ได้นี่ มะเขือ เท่าพี่น้อง ตัวนี้มีกุ้งเต้นเลยนี่ อาหารตอนแรกเลยพี่น้องเออนี่ผักกะลายนี่
เอาจะเหิดเอาnhư tên vậy
อืม
เอาเอ็ดนะ kelasnya kamu
ข้าวพี่น้องข้าวใหม่ได้ปีนี้
สวัสดีเขาสวัสดี <laughs> น้าเปื่อน
มื้อนี้ไปซอนกุ้งกินข้าวตอนแรงนี่ก็ น้องดา
หนึ่งเขา
นึ่งข้าวกำลังสุก
สวยเขาสุกเลย
ต้มนี่พี่น้อง ต้มหรือว่าลวกก่อนเลยจังเฮ็ดอันน่ะลาบ คันบ่เฮ็ดแบบนี้ข้าว โทษจนนี่เลยเออโอเค ตะกุตะกุเลย
ก็ รถ มามูปับ
มาเดียวมาทอนปีมันจะตะแบบตัดนี่
มาปรับมันก็เบื่อไปตักอันนี้ ไปเจ้าเนี่ยเฮียเฮียคือมาตั้งแต่เจ้า เรื่องตักโอเค
Nha. Nha. Cái tao bè hai. Cái tao bè bằng.
นี่แหละพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ซำนี้ ทำเป็นเฮาน่ะลายแต่ เวลาเฮาพับนะซำนี้ยังเหลือแต่ซำนี้ โอเคบัดนี้ ต้มปลานิลไปเนาะตัวนี้ ต้มเอา
เออ เอาเฟรกอมบ่เฟร เออnào là cũng tay một số.
มามาทำทลายบุ้ม ไปโอเคlà nó chọn tao sạc lưngเลยแรงเลยlà con chọn đấy bữa nay rồi lẹ ta chọn giàu mà ta ta chạy vét nâng thì giàu rùm như đâu đâu cũng vậy là cái trăng ta ta lia cái gì chỉ lộn tụ còn giờ rợ nào nặng như cái gì
Berat.
đâu có đăng lên
แล้วบัดนี้พี่น้อง
giờ tôi gặp giờ
แซ่บหรือบ่แซ่บก็ต้องลอง
rồi cái gì cái gì chứ giờ tôi
Nhiều chậu bèn. Quay luôn.
ต้มปลาพี่น้องนี่ปลานิลเบาเฮียงเพิ่นได้เอาไปซ่อนได้กุ้ง
À em là cham cho chậu bèn. Chim bây giờ nhăn như vậy. Này nằm con nữa.
อืมเอาเลยเหรอโจะก็ได้เลย
โอ้เออเย้เอาเนี่ยเย้เอาเนี่ย
กอกอะไรดำมาพี่น้อง
Con này.
อืม
ข้างล่างเป็นเรา
เรียบร้อยพี่น้องเริ่มบัดนี้นี่ต้มปลานิลใส่กับผักนี่ผักตัวนี้แหละนี่
Bạn bị nó
อืมลาบเทาพี่น้องเอ้ยได้เฮ็ดครั้งแรกเลยนะชีมือชีมือเฮาอีกมื้อนี้มาพี่น้องกินข้าวมื้อนี้กินข้าวตอนแรง
กินเขา
ครอบครัว <laughs> นี่มีน้องนานำนี่
มาได้กินข้าวจะโดย
จะโดยจะโดย
กินลาบเท้าห้ากาเฮียนกินครั้งแรกเลยบ่เคยกินจักเทื่อ
ครั้งแรกครั้งแรกทุกคน <laughs> บ่เคยเฮ็ดลาบเทาพี่น้องหากเฮ็ดครั้งแรกเลยเอากุ้ง
Tập bé
กับมะเขือคืน นำ
tập quay cứ
Tôi là tốt. Tôi cho nhỉ.
นี่อืม
Cái lần là cái mía. จะโดยงวยเดอต้มปลา
บุพะแล้วจะจะมาจะจะปั่นมันเมื่อมันจะหนักเฮปปี้จ้า
Thì bạn nó cho chụp chín cho đò cho này rồi chưa qua
Bị ra rồi. Làm cái lên.
อันทานทานจะชัวมันแหละ
เหมือนไปทำตังเพียง
Chùm là riêu mình được
Là khéo mà theo khéo mà
nắng
เพียงวันนี้อุกวะ
hành cha mình tập luyện
như
ลาแหละกี่เกลาเกลาตก
เกี่ยวชอบเลย
Dám chơi lạp luôn.
เลย มีบาทน้องจบ
โล
ทันเดา จะครับเดาเดา เดี๋ยวเอาไปครับ
โดนโดนเอากำเรียง
เออเสียงมันเจ็บเลย
เรียงกับจวม
Nah, tak salah ya.
เดี๋ยว
Jauh. Letak letak ke pen ke pen ke pen. Beda jangan.
ชอบชอบ
Ừ.
เอากิน
มื้อนี้ก็กินข้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนพี่น้องยังสามครอบครัวเรา
อืม บ่ครบ
<laughs> ยังบ่ครบคันถ้าครบนะเก้าคน
สิบคนกับไอ้ดาว
เออสิบกับไอ้ดาว
ไอ้ดาวคือกัน
แต่มัน
ก่อนอื่นจะหมดกาขอขอบใจหลายๆคนเพื่อติดตามและเป็นกำลังใจตลอดพี่น้องมื้อนี้กาวิดีโอเฮาก็จบไว้เพียงส่ำนี้มื้อหน้าเฮาสิมาพ้อกันใหม่ได้ขึ้นภูขึ้นผาพี่น้องได้พักห้าวันเพราะว่าเฮาเจ็บหน้าอกก็บ่ได้ขึ้นภูพี่น้องเอ้าขอขอบใจหลายๆมื้อนี้กาบ๊ายบายพี่น้อง